ถอดภาษากายโตโน่ เม้มริมฝีปากมองเฉียงยกมือเช็ดจมูก แต่ละอย่างหมายถึงอะไร โตโน่มีความกดดันหลายทาง ทั้งความยากและภารกิจ และเสียงวิพากษ์วิจารณ์หลากหลายรูปแบบ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าอันไหนมากน้อยกว่ากัน และจากคลิปสัมภาษณ์สั้นๆของช่องวัน ในวันที่ สิบแปด ตุลาคม ก่อนที่จะว่ายน้ำในวันจริง ในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม และมีภาษากายที่น่าเรียนรู้ โดยเมื่อถูกถามว่าพร้อมไหมกับโครงการนี้ เจ้าตัวตอบว่าพร้อมที่จะว่าย จะสังเกตภาษากายได้อย่างน้อย สาม อย่าง มองเฉียงลงด้านล่างขวา มักสัมพันธ์กับการคิดและมีอารมณ์ลบเป็นส่วนประกอบ เช่นความรู้สึกผิด ละอาย กลัว เม้มริมฝีปาก เป็นภาษากายที่เกิดโดยปราศจากการบังคับโดยเจ้าตัวจะสัมพันธ์กับการกลั้นอารมณ์ลบ เช่น การกลั้นอารมณ์เสียใจ ความเครียด ความกลัว หรือความโกรธ ทั้งนี้จะต้องแยกออกจากสภาวะปากแห้งหรือริมฝีปากแห้ง มือขึ้นมาเช็ดที่จมูก จากการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ จะพบได้บ่อยในกรณีที่พูดสิ่งที่ลำบากใจ เช่น โกหก ปกปิด พูดความจริงไม่ครบ ทั้งนี้จะต้องแยกออกจากการสัมผัสจมูก ออกจากการเช็ดหรือขยี้จมูก เพราะเป็นภูมิแพ้หรือแพ้อากาศ รวมถึงเบสไลน์ของผู้พูดร่วมด้วยแม้จะกินเวลาเพียง สาม วินาที และพูดออกมาแค่ไม่กี่คำ ก็พบภาษากายที่มีความหมายในทิศทางเดียวกัน ทำให้น่าวิเคราะห์ว่าเจ้าตัวพร้อมที่จะไหว้จริงๆหรือไม่ เพราะมีภาษากายของความไม่มั่นใจ กังวล และการเว้นวรรคสั้นๆ ก่อนพูดคำว่าไหว้ออกมา ก็สะท้อนถึงความรู้สึกบางอย่างในส่วนนี้คิดว่าเจ้าตัวอาจจะพร้อมในทางร่างกาย แต่ในแง่มุมอื่นๆ เช่นสภาพจิตใจอาจจะยังไม่เต็มที่ก็เป็นไปได้ สำหรับมือจับคาง เป็นลักษณะทั่วไปที่พบเวลากำลังครุ่นคิด และร่วมกับการมองเฉียงขึ้นบน อธิบายได้ว่ากำลังคิดและจินตนาการเป็นภาพอยู่ในหัว ทั้งนี้หลายคนมักตีความผิดว่าการมองบนหรือลูกตากรอกในลักษณะนี้แปลว่าโกหกอันเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน คลิกปากหรือการดูดน้ำลายในปากให้เกิดเสียง โดยการหดแก้มมาชิดฟันที่กัดกัน และดูดลมเข้าปากสั้นๆเร็วๆ เป็นภาษากายที่เกิดขึ้นเมื่อกำลังใช้ความคิดวิเคราะห์ พบบ่อยเวลามีอารมณ์ที่หงุดหงิด ตลอดในจังหวะนี้จะพบการใช้มือจับคางคล้ายตอนต้น แต่ถ้าดูในรายละเอียดจะพบว่าไม่ใช่ อยากให้สังเกตว่าเจ้าตัวกำลังใช้ปลายนิ้วกำลังหยิกคางตัวเองค้างไว้ จนปลายนิ้วโป้งซีดขาว การหยิกตัวเองเป็นการพยายามกลั้นหรือสะกดอารมณ์ เป็นลักษณะเดียวกันกับบางคนหยิกแขน หรือว่าหยิกต้นขาของตัวเอง จังหวะจะพบเจ้าตัวยิ้มออกมา แต่ยังคงก้มหน้ามองต่ำ เจ้าตัวพยายามปรับและจูนอารมณ์ให้เป็นกลางมากขึ้น จังหวะจะพบเจ้าตัวหลับตาในครู่หนึ่ง และพบมีน้ำตาคลอ การพูดแล้วมีน้ำตาคลอ ก็สัมพันธ์กับความรู้สึกบางอย่างที่รุนแรง อาจจะเป็นความรู้สึกที่ดีหรือไม่ดีก็ได้ เช่นโศกเศร้า เสียใจ หรือตื้นตัน หรือตื้นตัน ซาบซึ้ง ซึ่งต้องดูภาษากายอื่นร่วมด้วยในการวิเคราะห์ เจ้าตัวพูดว่ามันโดนจับตามองมากเลย และมีภาษากายของการเกาหัว การเกาหัวจะพบได้เวลาเจอคำถามที่รู้สึกสับสน หรือไม่รู้ว่าจะตอบยังไง จะอธิบายยังไง ผมสนใจในประโยคที่พูดว่ามันโดนจับตามองมากเลยจากการว่ายครั้งนี้ครับ ในที่นี้คงเป็นความหมายในแง่ลบ เช่นอาจจะหมายถึงการจ้องจับผิด หรือจ้องเสียดสีเป็นต้น ตอนที่ถูกถามว่าการที่เราถูกจับตามองส่งผลต่อความรู้สึกมากน้อยแค่ไหน เจ้าตัวหยุดตอบไปพักใหญ่ๆ และแสดงอารมณ์ จะเป็นที่สังเกตได้ยาก เพราะเกิดขึ้นแค่สั้นๆ เพียงเสี้ยววินาที ถ้าเป็นสถานการณ์จริง มักจะสังเกตไม่ทันในจังหวะนี้จึงวิเคราะห์ได้ชัดเจนว่าคุณโตโน่น่าจะกำลังรู้สึกไม่ชอบและเกลียดบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งขึ้นอยู่กับว่าเขากำลังคิดอะไรหรือว่านึกถึงสิ่งใด สรุปอาจจะไม่ได้วิเคราะห์ทุกช่วงในวิดีโอ เพราะที่เหลือก็เป็นภาษากายที่คล้ายคลึงกันกับที่อธิบายมา โดยรวมจะเห็นจากภาษากายต่างๆว่าคุณโตโน่เครียดและมีความกดดันสูง จะเห็นชัดว่าเจ้าตัวกำลังอดทนอดกลั้นต่ออารมณ์ที่รุนแรงที่อยู่ภายในจิตใจ และสังเกตจากการพูดที่หยุดพูด หยุดคิดบ่อยๆ หรือพูดไม่ครบประโยค แบบละไว้ในฐานที่เข้าใจ ทำให้เป็นการสัมภาษณ์ที่ดูไม่ค่อยไหลลื่น แม้ร่างกายคุณโตโน่พร้อมและเทสผ่าน แต่สำหรับสภาวะจิตใจอาจจะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ จึงเป็นการบ้านที่เจ้าตัวจะต้องจัดการความรู้สึกให้ได้อย่างเต็มที่ก่อนที่จะถึงวันทำกิจกรรม แม้คุณโตโน่จะถูกวิจารณ์เยอะ แต่เจ้าตัวก็ยืนยันว่าจะลงมือทำให้ประสบความสำเร็จ ซึ่งเชื่อในความแน่วแน่และความเอาจริงเอาจังของคุณโตโน่ และเป็นกำลังใจให้กับกิจกรรมการกุศลในครั้งนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com